ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวิสิษฐ์ เตชะธีรวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย วันนี้ครับก็จะขอนำเรื่องนะครับการใช้งบประมาณของทางราชการในการก่อสร้าง ในเขตพื้นที่นะครับซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงทรัพยากรครับเพราะว่าต้องขออนุญาต ในจังหวัดเชียงรายครับต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่สูง ในอำเภอแม่สวยนะครับมีหลักๆคือตำบลวาวีตำบลต้ากอ ในอำเภอเวียงป่าเป้านะครับมีตำบลเวียงตำบลแม่เจดีแม่เจดีใหม่ตำบลสันสรีและในอำเภอแม่ลาวอีกบางส่วนครับทั้งหมดนี่นะครับ60กว่าหมู่บ้านประชากรประมาณ 50,000 กว่าคนครับท่านประธาน ที่ผ่านมานะครับในการ พัฒนาใช้งบประมาณในการทำพื้นที่นะครับผมได้ประสานขอ อนุมัติไปที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะท่านวรวุฒิศิลปอาชาครับท่านรับปากว่าจะเร่งดำเนินการให้แต่ปรากฏว่าการประสานงานก็ยังล่าช้าอยู่นะครับป่านนี้หลายโครงการครับยังไม่ได้รับการดำเนินการ ยกตัวอย่างง่ายๆครับท่านประธานครับการขยายเขตไฟฟ้า นะครับซึ่งการไฟฟ้าพร้อมนะครับเมื่อ3ปีที่แล้วนำเสาไปกองไว้แล้ว ในบ้านแม่ตะละ ตำบลสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้า นะครับบ้านปางน้ำอ้ายนะครับอำเภอแม่สวย ป่านนี้ทราบว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการขออนุมัติอยู่ก็ฝากท่านรัฐมนตรีนะครับด้วยเร่งในประเด็นนี้ด้วยนะครับ เป็นได้ครับ อยากจะให้ท่านได้กระจายอำนาจ ให้ไปในส่วนของจังหวัด ในการอนุมัติจะได้เกิดความคล่องตัวและเร็วขึ้นนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับสืบเนื่องมาจาก การใช้พื้นที่ ทำให้นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลวาวีอำเภอแม่สวยครับทั้งตำบล ได้รับการร้องขอจากทางฝ่ายปกครองท่านนายอำเภอนะครับกำนันในพื้นที่ครับกำนันเล่าเอ๋อแจ้งมาว่านะครับว่าปัจจุบันนี้มีเงินสะสมตกค้างอยู่300กว่าล้านครับไม่สามารถดำเนินการพัฒนาได้เลยก็ฝากนำเรียนไปที่กระทรวงมหาดไทยนะครับได้ช่วยหาวิธีการผ่อนคลายให้ด้วยครับขอบพระคุณครับ
ครับ